จะไกล่เกลี่ยให้คนดีกันพอได้มาถึงศูนย์ไกล่เกลี่ยปั๊บเขาก็จะเบาลง โดยเฉพาะท่านรองผู้การพูดให้เหตุผลดีมากค่ะทำให้คนที่เขาทะเลาะกันอย่างรุนแรง แล้วก็คิดได้เพราะท่านรองผู้การค่ะ แล้วก็พวกเราที่มาวันนี้ค่ะทำให้ศูนย์ไกล่เกลี่ยวันนี้มีเรื่องอย่างที่ดีว่า มีเรื่องครั้งแรกก็ตกลงกันง่ายด้วยดีค่ะ ยินดีที่จะทำตรงนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คาดคิดไหมครับว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันนี้จริงๆในวันเปิด
ไม่คิดนะมาใหม่ๆตกใจว่าใครแบบกำลังมีกำลังมีท่านท่านรองผู้ว่ามาท่านรองผู้การมาหลายคนทำไมมีคนมาทะเลาะกันบนโรงพัก
ตกใจไหมครับตอนนั้น
ตกใจค่ะ พอมองไปมาโอ้มีท่านประธานหัวหน้าโคกช้างแสดงว่าเขารู้เรื่องว่า
ดิฉันนางพินิจ ธีระพงษ์ไพบูลย์ ประธานศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ตำบลทุ่งคลี อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ในนามคณะผู้จัดงาน ขอขอบพระคุณท่านรอง